สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ น้องก็จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่ถ้ำปลาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูค่ะ ว่าช่วงฤดูฝนนะคะ จะมองเห็นตัวปลาไหมนะคะ ซึ่งช่วงฤดูฝนบางครั้งถ้าเรามานะคะ น้ำมันก็จะขุ่นค่ะ แต่ว่าบางครั้งเราก็ มาแบบ โชคดี โชคดีก็จะได้เห็นตัวปลา ถ้าโชคร้ายก็น้ำก็จะขุ่นนะคะ เพราะว่าฤดูฝนถ้าฝนตกหนักๆก็ บางทีน้ำป่ามา น้ำท่วม น้ำมันก็จะขุ่นนั่นแหละ ปกติน้ำก็ต้องขุ่นอยู่แล้ว <laughs> ถ้าฝนตกนะคะ น้ำมันก็ต้องขุ่นอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาข้างในนะคะ ถ้าเป็นคนแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็คือเขาก็จะให้เข้าฟรีนะคะ แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็จะเก็บ 20 บาท ผู้ใหญ่นี้ไม่แน่ใจว่า ฮะ
60
60 นะคะ วันนี้มากับน้องแอนนะคะ น้องแอนถือกล้องให้ค่ะ แล้วก็เราก็ซื้อนี่อาหารปลานะคะ แล้วก็อาหารคนค่ะเนี่ยไม่ใช่ นี่นะคะ ก็คือจะมารีวิวอาหารปลานะคะ เนี่ยคนก็กินได้ แต่เม็ดเนี่ยคนก็กินได้ ไม่ใช่ กินไม่ได้นะคะ อันเนี้ยตอนเด็กๆหนูชอบกิน ซื้อเวลาซื้อ1 บาทอ่ะมันได้เยอะมาก เต็มถุงเลย น้องแอนเคยกินไหม
เคยกินค่ะ
เคยกินนะคะ ก็คือ ได้ยินเสียงอะไรร้องวะ
อร่อยมากพี่
อร่อยเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะไปไม่ถึงปลานะคะ เดี๋ยวคนจะแย่งกินก่อน แล้วก็ นี่นะคะ ใบมันหรือว่าถ้าเป็นยอดมันเนี่ย เราสามารถเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกได้นะคะ <laughs> ล่าสุดก็คือเป็นอาหารของเราแต่เราไม่ใช่ไปค่ะ ตามน้องไปเลยค่ะ วันนี้เรามาวันอาทิตย์นะคะ มันก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ปกติเขาจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม ก็ไม่ได้มานานแล้ว <laughs> ที่นี่ลานกว้างๆเขาก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ไปค่ะ ตามน้องเข้าไปข้างในเลยค่ะ น้องแอนพี่ว่ามองไม่เห็นตัวปลา เหมือนน้ำจะขุ่นๆนะ
เออขุ่นหรือเปล่า
แต่ว่าใน
แต่ในถ้ำไม่ขุ่น
ถ้ำนี่มีไม่ขุ่นนะคะ เพราะว่าปลามันเยอะมาก
ใช่ใช่
ปลามันเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ค่ะ โอ้ตรงนี้เขาก็จะมีร้านกาแฟอยู่ฝั่งนี้นะคะ น้ำขุ่นจริงๆด้วย นี่ทุกคนอันนี้ก็คือป้ายนะคะ เตี้ยกว่าป้ายนิดเดียวเอง <laughs> ไปค่ะ จะบอกว่ามาเที่ยวถ้ำปลานะคะ อีกอย่างที่เราได้สัมผัสนะคะ ได้สัมผัสธรรมชาติเต็มๆค่ะ แล้วก็ความเงียบสงบนะคะ เงียบมาก ได้ยินเสียงนกด้วยนะคะ ถ้าใครมากางเต็นท์ที่เนี่ย ตอนกลางคืนฟังเสียงนกเสียงกระรอก กระรอกนี่มันร้องยังไง น้องแอนรู้ไหม
<laughs> ไม่รู้
<laughs> มันร้องยังไง ต้องไปเรียนรู้
มันต้องข้างในพี่มดมีกระรอกด้วย
ดูสิน้ำขุ่นมากเลยอะ
ใช่น้ำขุ่นมากเลยค่ะ พี่มดเราจะเห็นไหมอ่ะ
มันมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าถ้าเราโยนอาหารให้มันก็จะแบบ เห็นแต่ปากมันอะกำลังอ้ากิน <laughs> ปากมันก็จะมากินปลาเอ้ยไม่ใช่มากินอาหาร <laughs> นี่ทุกคน ทางถ้ำปลา นี่อย่าบอกว่าอายุนานมากเลยนะ แต่สมัยตอนที่เด็กๆเลยนะ
นานมาก
นานมาก
โหพี่มดน้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
น้ำขึ้นให้ได้ตัก
<laughs> เอาถังใส่อาหารปลาไปตักน้ำกลับบ้าน
นี่ เล็บมาหายตัวหนึ่งอะ เล็บมาหายตัวหนึ่งอะ มันก็เป็น3ใช่ไหม หรือว่า1
เออว่ะหายหมดเลย
หายไปแต่กับกาลเวลา
หายไปหมดเลยจ้า
โอ้ยแม่น้ำสองสี
เออใช่
ฝั่งนี้มาขุ่นฝั่งไงฝั่งนู้นมันไม่ค่อยขุ่น ดู แม่น้ำสองสี น้ำมันเยอะนะเนี่ย
น้ำไหลแรงมาก
เหมือนน้ำตกเลยอ่ะเนี่ย ไหลแรงมาก ดูนะคะ ตรงนี้นี่คือเหมือนน้ำตกเลยค่ะ แสดงว่าน้ำขึ้นนะคะ น้ำน่าจะท่วมนะ ดูสิ ไป นี่ค่ะทุกคนถึงแม้น้ำจะขุ่นนะคะ ก็ยังเห็นตัวปลานะคะ ปลาที่นี่ก็จะแบบอุอุตตอตนะคะ <laughs> ตังออตตอกนะคะ ตังออตตอกนี่คือภาษาไทยใหญ่ใช่ไหม
อืม
ตังออตตอกแปลว่า
ปีอุกปุก
ปีอุปุกนะคะ อันนี้มากับน้องแอนนะคะ <laughs> จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
ปีอุกปุก
เพราะว่าแสงสะท้อนค่ะ ดอกบัวนางงามอยู่บนยอดดอยไม่ใช่
นั่นดอกบัวตอง
<laughs> ดอกบัวทอง นี่มีปลาเยอะมาก
ไม่เราต้องฉีดให้เขาตรงนี้
ไม่ต้องฉีดเพราะว่ามันโดนโยนไปสิ โดนโยนไปลืมตัวโยนโทรศัพท์ลงน้ำ <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเรา
ให้ลงไป
เดินไปดูข้างหน้าต่อนะคะ อากาศคือดีมาก นี่2-3 วันก่อนน้ำน่าจะท่วมขึ้นมาถึงนี่นะคะ ดูจากสถานการณ์แล้ว ดูจากถนนแล้ว <laughs> น้ำน่าจะมานะคะ
ขี้เปอะเยอะ
คิปเปอร์ คิปเปอร์เปเลอร์เปเตอร์
อ๋อมันเป็นน้ำสี
นี่ เอาไว้กลวยอะไรอ่ะ
โอ้ย น้องหมา
นึกว่าสักป่า
น้องแมว ตอนเด็กน้องเคยมาเล่นน้ำที่นี่ด้วย
<laughs> อย่าการเสือแล้วก็นอนลงตรงนี้
ตอนเด็กเคยมาเล่นน้ำที่นี่ด้วยพี่มด
เหรอ
เย็นมาก
เขาให้เล่นใช่ไหม
ใช่อีกครึ่งหนึ่งเย็นอีกครึ่งหนึ่งอุ่น
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้เข้ามาถึงตรงที่ปลาอยู่เยอะๆนะคะที่มันอยู่ในถ้ำค่ะ
มั่วนะมึงก็มั่วนะ ปืนก็ป้านหมดเดี๋ยวมั่วนะ
นี่
ไม่รู้อะไรฮะนะเดี๋ยวที่เรานั่นในอารามันไปกินน้ำเยอะนะเป็นเปื้อนอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวนั้นนั่นล้วน
บ้านแบบสมัยแต่ก่อนนะคะ แต่ว่าเป็นซุ้ม <laughs> หลบทำไมอะคุณลุง <laughs> เดี๋ยวให้คุณลุงแบบชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
เออครับ
อุกก้มใต้ก่อนไลน์ออก
อ๋อมาเดทำปลาฮะทำปลาดีรอมดีตุ้ยน่ะปลามุ้งก็แคบนะฮะ ผีก็แคบเนี่ยเป็นผีท้องฮะแน่ มากันนำๆฮะสนุกสบายดีฮะ
อากาศก็ดีเนาะ
ปรากฏ อากาศก็ดีมันก็นิ่มหอมเหมือนเก็บกาฮะมันก็ไก่ๆได้เก็บว่าเก็บสวัสด
เก็บ20 บาทเก็บ20
ฝรั่ง 50ฝรั่งร้อน50ก้นหนงลอย
บาทนะคะ อ๋อ อ๋อถ้าเป็นต่างชาตินะคะก็คือต้นคลิปน้องอาจจะพูดผิดไปนะคะเรื่องราคานะคะก็ถ้าเป็นต่างชาตินี่50
ครับ
บาทใช่ไหมคะ
ครับเด็กครับเด็ก
อ๋อเด็ก
ผู้ใหญ่101ครับ
ผู้ใหญ่100นะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยผู้ใหญ่ 20 บาทเด็ก
ครับผม 20 บาท น่าจะไม่เก็บเนาะเด็กเนาะ
นี่ไม่เก็บนะคะแต่ถ้าคนในพื้นที่ก็ไม่เก็บนะคะ
น่าจะ ไม่ ครับผมครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะแต่
ลูกมาจากไหนเนี่ยลูกเนี่ยจังหวัดไหนเนี่ยเป็นคนที่ไหน
แม่ฮ่องสอน
อ๋อโปรโมทโปรโมทโอเคโอเค
นะคะ
ได้เลยได้เลย
ก็ที่ถ้ำปลานะคะ
อันนี้กำลังเรียนอยู่เลยครับนี่
หนู
ทำงานได้เหรอครับ
ทำงานแล้วค่ะ
อืมสุดยอดเลย
นี่นะคะหนูเห็นครัวเขาแบบโอ้คลาสสิกมากค่ะก็ข้างในก็จะต้มน้ำชานะคะอันนั้นนึ่งอะไรหรืออยู่เหรอคะ
อ่า น้ำ ขนมครับขนมกล้วยครับ
ขนมกล้วยโอ้ยขนมกล้วย
ครับ ครับผม
กินด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับเดี๋ยวยังไม่สุกครับเดี๋ยวแป๊บเดียว
หนึ่งนี่นะคะเดี๋ยวให้มาดูห้องครัวนะคะ
ได้เลยครับ บริการดีๆโอเคครับผม
ห้องครัวนี่จะเหมือนกะเหรี่ยง
อ๋อนี่เป็นกะเหรี่ยงนะนี่
เนาะ ใช่ค่ะปากกยอปากกยอ
อ๋อทำงานราชการเนี่ยครับทำแบบไหนเนี่ยที่ทำ
ไม่ค่ะเหมือนนี้ค่ะเนี่ยค่ะโปรโมท
โปรโมทไม่ที่ทำงานแล้วก็ที่ตรงโน้นอ่ะ
ไม่นี่ค่ะทำงาน
ทำงานราชการ
โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
โอ้ ครับครับครับโอ้หน้าตาดีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เป็น นี่พกยอเป็นอันมันจะมีหลายเผ่านะเผ่าขาว
กะเหรี่ยงขาวค่ะ
เอาเหลืองขาวนี่ก็เหลืองขาว
ปากกยอปากกยอค่ะ
พกยอ มีเพื่อนรู้จักกันเยอะนะตอนที่เราไปฝึกที่สารบินอ่ะพวกหวีวาพวกอะไรรู้จักก็เยอะพวกกะเหรี่ยงนู้นๆเลยตรงนู้นนะ
อ๋อ ค่ะออเมออเมออเม
อ๋อมีโนที่หลอกที่หลอก <laughs> อะไรออจี
ออเม ออเมออเมออซี่ออซี่ ออซี่นี่
โอ้ยหน้าตาดีเนาะโอ
ออซี่นี่
้ย
รู้จักดีใช่ไหมคะออซี่นี่
อ๋อ
ถ้าไม่เรียกออเมก็เรียกออซี่อ่ะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวรอแป๊บเดียวกินขนมได้นะลูกนะ
ถ้าออซี่นี่ภาษาไทยใหญ่นี่เรียกว่าไงคะ
โอ้ กินข้าวเหรอเลย
ไปออซี่นะคะ
ไม่
กินเหล้า
กินแล้ว
ไม่รู้เนาะ
มากินเหล้าอะนะ
มากินแล้วเอา
อ๋อเหรอ
แปลว่ากินเหล้าอะนะ
แล้วเป็นคนเผ่าอะไรคะ
เขาไทยใหญ่ครับ
อ๋อ
อาหารปลามา อาหารเลี้ยงปลาครับดูก่อนได้ครับผมถังเดียว20
นี่นะคะเดี๋ยวให้คุณลุง
3ถัง50ครับ
อาหารปลานี่ก็เก็บจากธรรมชาตินะคะ
4ถัง 60 7 ถัง 100 7ถัง100ครับผม
นี่ก็จะเป็นครัวนะคะ
20 บาทครับลูกโอ้
กล้อง20 บาท20 บาทด้วยค่ะ
นี่
สุดยอดเลย
ครัวของคุณป้านะคะ
เอาเลยครับลูกชอบแบบไหนครับ
สวัสดีค่ะ
เลยครับ
นี่ก็จะเป็นข้างหลังนะคะข้างหลังก็จะเป็นห้วยค่ะ
ชอบแบบไหนครับ โอเคครับผม เอาเลยครับลูกเอาเลยโอ้มีเยอะเนาะเยอะเยอะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็จะพาเข้าไปดูจุดสุดท้ายนะคะ ที่ถ้ำปลาที่ปลาเยอะที่สุดนะคะ อยู่แบบแออัดมาก <laughs> ตามน้องเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ดูเหมือนจะเป็นดอกไม้จริงนะคะ แต่ดอกไม้ปลอมค่ะ ไม่ใช่ดอกไม้จริงค่ะ เป็นต้นไม้ เป็นดอกไม้หรือว่าต้นไม้อะ
เหมือนดอกประดับเหรอหรือว่าเป็นใบ
มันเป็นที่จริงมันเป็นขยะนะ
ไม่รู้จัก
แต่ว่า
เออแต่มันออก
กลายเป็นที่ปลูกต้นไม้หมดแล้ว
นี่ว่าทางนี้ก็มีปลาไหลออกมาจากถ้ำ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำใสหน่อยนะคะ ออกมาจากถ้ำนะคะ ก็จะเห็นตัวปลาเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่า สวยมากเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา มาข้างในนะคะ ข้างหน้าถ้ำนะคะ ก็จะมีฤาษีนะคะ ใครมาก็สามารถมาไหว้แล้วสักการะได้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นถ้ำปลา น้ำก็จะหยดมาลงมาจากก้อนหินข้างบนนะคะ ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ดูสิ นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้ปลาเยอะมาก อยากจะบอกว่าอยู่นานมากนะคะ เป็นน้ำที่ใสมากนะคะ มาจากถ้ำค่ะ ดูสิ เดี๋ยวหนูจะให้อาหารนะคะ คือให้ไปอ่ะก็คือไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างนอกอ่ะมันก็จะได้กินก่อนนะคะ แล้วก็ตัวที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันก็จะไม่ได้กิน <laughs> เดี๋ยวเราก็ให้เลยนะ เอา โอ้ ตัวใหญ่มาก เร็วเร็วเร็ว ดูปลาเยอะมาก โยงไปใกล้ๆ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะคะ ก็ใครที่มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อยากจะมาเที่ยวถ้ำปลานะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ มาได้ทุกฤดูนะคะ ก็จะเห็นตัวปลาค่ะ ในถ้ำนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ฤดูฝนนะคะ น้ำมันก็ไม่ขุ่นนะคะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ